เรื่องของหญิงสาวที่อยากกลับมาพักใจ แต่ต้องกลับมาเจอคนที่ไม่คาดคิดมาตลอด พร้อมกับบรรยากาศยุค 2000 ที่ชวนคิดถึง กับเรื่องครับผม 14 ครั้ง I love you 2000 ครับ
กูเห็นมึงพยายามแล้วกูเหนื่อยเหนื่อย
อาจจะไม่แน่ใจ อยากให้เขารู้ ฉันคงต้องแสดงออก ไม่ใช่ให้ใครเขาบอก
แฟนใช่ปะ
กิฟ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  ทำอะไรผิดอ่ะ ก็มีความรักตามวัยอ่ะ
อยากจะบอกว่ามีโอกาสได้ดูหนังเรื่องนี้ในระบบปกตินะครับผม ตัวหนังเรื่องนี้มีความยาว 114 นาทีครับ จะพูดถึงชายหญิงนะฮะ หนึ่งคู่นะครับที่ชื่อว่ากิฟครับกิฟเนี่ยเขาเป็นหญิงสาวที่ไปเรียนมาเนาะแต่เขาอยากกลับมานะครับที่บ้านเกิดของตัวเองครับอยากจะมาฮีลใจตัวเองเนาะแต่ว่าต้องไปเจอครับชายหนุ่มนะฮะที่ชื่อว่าต้อต้อนี่เขาไม่ได้ไปเรียนต่อเนาะเขาก็อยู่ที่นี่อยู่แล้วเนาะแค่แบบว่าดันไปเจอกันก็เลยแบบว่าพากันหวนคิดถึงความหลังด้วยกันเนาะนะก็ไปเที่ยวไปเลยกันนะผมแต่ว่าก็ไม่วายครับมีเหตุการณ์ให้วาวุ่นเป็นอีเวนต์ย่อยในหนังเรื่องนี้ครับซึ่งเป็นเรื่องของน้องชายของตัวกิฟครับที่ชื่อว่ากันครับกันเนี่ยเขาเป็นหนุ่มวัย14เนาะเขาก็แบบว่ามีความปิ๊งปังสาวคนหนึ่งเป็นเด็กใหม่นะครับผมที่ชื่อว่าผิงนั่นเองครับผมนางก็อยากจะจีบอยากจะแบบ อะไรอย่างเงี้ยเนาะความภาษาวัยรุ่นนะเนาะนางก็เลยต้องไปหาที่ปรึกษาครับซึ่งตัวของกันเนี่ยเขามีกลุ่มนะครับชื่อแก๊งของเขานะฮะเป็นชื่อว่าแก๊งหัวมานะครับผมมีสมาชิกก็คือมีมอดมีวัดต่ายสาระอะไรครับผมซึ่งก็จะช่วยกันทำอีเวนต์ทำภารกิจต่างๆนะครับซึ่งเนี่ยไหนๆแล้วพี่สาวก็มาเนาะก็เลยแบบดึงกิฟมาช่วยด้วยกิฟก็ไปดึงต้อนะฮะดึงต้อมาช่วยด้วยก็กลายเป็นว่าเป็นภารกิจใหญ่หลวงกันเลยทีเดียวตัวหนังเรื่องนี้ก็จะแบบว่าพาไปย้อนเหตุการณ์นะครับในช่วงปียุค 2000 นะครับผมซึ่งก็จะได้เห็นสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นการใช้โทรศัพท์จดหมายหรือแม้แต่โปสเตอร์หนังที่แปะก็จะเป็นเหมือนกับว่าการ เอาภาพจากยุคนั้นนะมาใช้ในหนังเรื่องนี้เต็มที่เต็มเหนียวเลยทีเดียว ถ้าใครได้ดูแล้วก็รู้สึกว่า บรรยากาศปีนี้ก็ค่อนข้างดีเรียบง่ายสงบดีเนาะมันแบบไม่ได้ฟุ้งเฟ้อแบบว่าเทคโนโลยีอะไรแทบไม่มีเนาะคือแบบมันเป็นอะไรที่ low tech แล้วมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผมถ้าใครได้ย้อนไปในยุคนั้นเนาะแต่ว่าก็ไม่วายครับผมอย่างที่บอกว่าเรื่องการแต่งกายเรื่องอะไรแบบว่าหรือแม้แต่ว่ามีเขาเรียกว่าอะไรฉากนะครับที่แบบว่ามีเหตุการณ์สำคัญอย่างฉากของตัวคุณดิ๊ก D2B ก็มีนะครับการกล่าวถึงในหนังเรื่องนี้ด้วยก็โอเคก็ถือว่าเป็นการแบบว่าเรียกบรรยากาศของมันได้เต็มที่เลยแต่ว่านะฮะอย่างที่ว่าแหละตัวหนังก็ปัญหาก็ค่อนข้างจะมีเยอะพอสมควรเหมือนกันเนาะไม่ว่าจะเป็นการตัดสลับฉากซึ่งหนังค่อนข้างตัดสลับฉากไปมาแบบว่าค่อนข้างก็อาจจะเยอะอยู่เนาะทำให้แบบว่าอารมณ์ในการรับรู้หนังของเราคือแบบกำลังแบบว่าสุนทรีกับฉากนี้อยู่ก็แบบฟุบมาอีกฉากหนึ่งครับผมหรือแม้แต่เหตุการณ์อีเวนต์ต่างๆในหนังที่ค่อนข้างจะ เยอะแยะกระจัดกระจายเรี่ยราดไปหมดแล้วครับผมทำให้หนังเนี่ยค่อนข้างจะแบบว่า มันไปไม่สุดอะคือแบบพอทำ mission หนึ่งอยู่ก็มาอีก mission หนึ่งซึ่งมันแบบเฮ้ยหนังเอาแบบว่าทีละประเด็นได้ไหมคือแบบมันเยอะมันเยอะจนแบบเอ้าเราจะให้เราไปโฟกัสตรงไหนก่อนดีอะไรเงี้ยทำให้บางทีก็ขัดใจเนาะหนังไม่จำเป็นต้องยัดอะไรขนาดนี้มาก็ได้เนาะเอาแบบพอประมาณก็ได้เนาะทำให้เส้นเรื่องหลักของหนังจริงๆคือแบบ มันก็แบบโดนขัดไปหมดเลยเลยแบบเหมือนว่าเรื่องหลักเรื่องของหลังมันก็แบบ มันแทบจะไม่มีหรือเปล่า <laughs> อะไรเงี้ยคือแบบมันเยอะจริงๆครับผมแต่ก็ส่วนตัวก็ถามว่าโอเคไหมก็โอเคระดับหนึ่งแล้วกันแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าแย่อะไรขนาดนั้นหรือว่าโหมันเลิศขนาดเนี้ยแล้วแบบช่วงนี้แบบว่าหนังผู้บ่าวคือแบบ ผู้บ่าวไทบ้านอย่างสัปเหร่อก็กำลังยึดลงอยู่หรือแบบมันทำให้แบบว่าการตัดสินใจการดูหนังของคนบางคนเขาก็ต้องเลือกอะเนาะ ก็รู้อยู่นะว่าถ้าหนังเป็นแบบนี้มันก็จะแบบ มันเอาแต่ว่าเอาเป็นว่าแล้วแต่คนชอบแล้วกันเนาะแต่ส่วนตัวถามว่าหนังเรื่องนี้ดีไหมก็กลางๆแล้วกันไม่ได้แบบว้าวอะไรขนาดนั้นแต่ว่าถ้าใครชอบบรรยากาศในยุคปี 2000 เนี่ย ต้องจัดแล้วเรื่องนี้คือบรรยากาศทั้งหนังคือเขาคุมโทนเก่งมากคือแบบเขาไปถ่ายถึงต่างจังหวัดแล้วแบบเซตฉากแบบทั้งเมืองทั้งชนบททั้งชุมชนนั้นก็แบบ เขาทำได้แบบกินใจเราเหมือนกันเนาะใครสนใจก็ลองไปดูได้นะครับตอนนี้ไปจัดเลยฮะซื้อได้เลยนะตัวตอนนี้